และของโยมนงนุชยังโสมนัสอยู่ไหม
มันลดลงค่ะ
อ่า ทำไมลดลงล่ะน่าจะน่าจะเพิ่มขึ้นนะ หรือไป ไปทำอะไรอย่างอื่น ไม่ได้นึกถึงบุญกุศล ไปนึกถึงอย่างอื่น
มันก็รู้สึกตัวรู้สึกตัว
อ่า
มันก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้นึกเท่าไหร่
อ่าจริงๆแล้วก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร มันถ้าจะพูดถึงความ ความความที่จะละกิเลสอะ ความรู้สึกตัวเป็นตัวละกิเลสไง
ค่ะ
แต่เราแต่เรามาอยู่อย่างนี้เราละได้เยอะนะคะ
แต่ตัวที่ทำ เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องการทำบุญเนี่ยมันละกิเลสขั้นระดับหนึ่ง ระดับให้ทาน การให้ทานนี่ละอะไร นะ
และความตระหนี่
ละมัจฉริยะความตนี แต่ถ้าความรู้สึกตัว ที่รู้เป็นรูปเป็นนามมันละอะไร ละกิเลสนะฮะ ละกิเลสตั้งแต่กิเลสมีสามชนิดใช่ไหมตั้งแต่อย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดนะฮะ แล้ววิปัสสนานี่ละอนุสัยกิเลส มันคนละระดับกันนะ และทำบุญให้ทานรักษาศีลฟังธรรมเนี่ยมันเป็นปัจจัยอยู่ เนี่ย ถ้าจะเจริญ สติปัฏฐานหรือเจริญวิปัสสนามันต้องมีปัจจัยตรงนี้ ปัจจัยสี่อะนะ ปัจจัยที่จะเอื้ออำนวยในการ ปฏิบัติธรรมได้สะดวก นะฮะ แต่ตัววิปัสสนามันเป็น เป็นผลของการที่ได้ปัจจัยสี่ตรงนี้แล้วจะสะดวกนะ สะดวกจากที่ได้จากตรงนี้ ถ้าจะเจริญวิปัสสนาอย่างเดียวไม่ให้ทานไม่รักษาศีลไม่ฟังธรรมเจริญภาวนาอย่างเดียวได้ไหม ได้ไหมเวลาหิวแล้วเจริญวิปัสสนาอย่างเงี้ยเอ้
ไม่ได
อเนี่ยอาหารมันก็เป็นปัจจัยหนึ่ง นะแล้ว เสนาสนะก็เป็นปัจจัยหนึ่งใช่ไหม อยู่โคนต้นไม้ได้ไหมเนี่ยมันก็ได้อยู่แล้วแต่ว่ามันก็จะไม่สะดวกเหมือนกับจะอยู่เรือนปีกวิเวกใช่ไหมเนี่ยปัจจัยสี่ที่ว่ามันสำคัญ ในการเจริญสติปัฏฐานเจริญวิปัสสนา นะ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นปัจจัย ปัจจัยสำคัญ ปัจจัยสี่มันมีอยู่แล้วนะจะปฏิบัติไม่ปฏิบัติมันก็มีอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นปัจจัยเอื้อให้เกิดการปฏิบัติธรรมได้สะดวกขึ้น เห็นไหมฮะ แต่ถ้าไม่ได้ตรงนี้ เจริญวิปัสสนามันก็ไม่ได้หรอก เนี่ย เอาไปอยู่โคนต้นไม้ ฝนตก
เปียก
อ่ามันก็ไม่ได้อีกเห็นไหมฮะ หรือมดหรือยุงเนี่ย ก็ไม่ได้อีกเนี่ยมันต้องอาศัยเกื้อกูลกันซึ่งกันและกันปัจจัยสี่ตัวนี้นะ อันนั้นปัจจัยสี่ตัวนี้มันเป็นปัจจัยสำคัญนะ ดังนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องที่ว่า โยมนงนุชบอกว่ามัน มันลดลงอ่ะ โสมนัสมันลดลง เพราะว่ามันมาเจริญสติปัฏฐานเจริญวิปัสสนา นะ และถ้าว่าโดย เจริญวิปัสสนาเนี่ย มันไม่โสมนัสหรอก มันจะเป็นอุเบกขา ตัตระมัชฌตตาตัวนั้นไง ไม่เกิดโสมนัสหรอกนะ มันจะวางใจเป็นกลางอ่ะไม่ยินดีไม่ยินร้ายต้องไปตรงนั้นใช่ไหมฮะ เพราะความยินดียินร้ายเนี่ยมันได้แค่ทานได้แค่ศีลได้แค่ภาวนาตรงนี้แหละเป็นมหากุศลประเภทนี้ แต่ มหากุศลที่เป็นวิวัตตะ เพื่อออกจาก วัฏฏทุกข์อ่ะ อันนั้นเป็นมหากุศลที่เป็นอุเบกขา นะ โสมนัสก็มีนะ แต่ว่าไม่เหมือนกับการทำบุญให้ทาน นะ
อืม
มันก็มีอยู่ แต่ว่ามันมันมัน มันมีอุเบกขาซะส่วนมาก เพราะมันยอมรับได้ว่ามันเป็นอย่างเงี้ยนะ แล้วอุเบกขาตัวเนี้ยมันจะมีกำลังมากขึ้นนะคือมันวางใจเป็นกลางมากขึ้นแล้วความรู้สึกตัวต่างๆมันก็มาบ่อยขึ้น นะมันมาเองนะไม่ตอนแรกเราฝึกให้มันมาไง
ใช่ค่ะ
อ่า
เมื่อคืนเนี้ย <clears throat> โยมจะนอนปกติอยู่ที่เนี่ย <clears throat> ก็มีแบบโยมหัวถึงหมอนแล้วก็จัดท่านิดนึงโยมก็หลับแล้ว
โอ้หลับง่ายจัง
แต่ว่า เมื่อคืนเนี่ย มันก็ไอ เสียงไอตัวแมลงอะไรเนี่ยค่ะมันก็ร้องร้องร้องโยมก็รู้สึกตัวคือคือนอนแล้วนะคะแล้วมันยังไม่หลับแล้วทำไมมันไม่หลับก็ไม่ทราบแล้วมันก็รู้สึกตัว
อ๋อ อ๋อ
อ้าว เออ โยมก็ลองดู คือคือไม่ได้ตั้งใจนะคะพอได้พอได้ยินเสียงตัวแมลงอะไรเนี่ยวิววิวมันก็มารู้สึกตัวแล้ว
อ่า
แล้ว มันก็คอยจะรู้สึกตัวคือมัน เอ๊ย ยังไงเนาะคือ <laughs> มันคอยจะรู้สึกตัวทำให้โยมไม่หลับ
นั่นนะตอนนั้นนะทำให้ไม่หลับก็เลิกเลิกดูแบบนั้น
โยมไม่ได้โยมไม่ได้ตั้งใจจะดูและโยมก็ไม่
ใช่ก็รู้แล้วล่ะตอนนั้นนะแต่พอเราคิดว่าเราจะพักผ่อน
จะเลิกดูยังไงอ่ะ
ก็เลิกดูแบบนั้น ไม่ต้องดูแบบนั้นแล้วเลิกดูพักผ่อน เราต้องการพักผ่อนแล้วไม่ดูแล้ว ไม่ไม่ดูความรู้สึกตัวแล้วนะเลิกดูไป เลิกดูไปเลิกสนใจไป นะ มันต้องรู้วิธีตรงนี้มันมีเคล็ดที่ไม่ลับนิดหนึ่งเวลาเรามีความรู้สึกตัวแล้วเราจะจะพักผ่อนนะ เราก็ไม่ดู นะไม่สนใจแล้ว แล้วมันก็ไปของมันไปไหนก็แล้วแต่มันก็คิดนึกปรุงแต่งบ้างฟุ้งซ่านบ้างอะไรนั้นนะ แล้วเดี๋ยวมันก็ ลงภวังค์
ค่ะ
แล้วก็หลับรักษาภวังค์ แค่นั้นแหละ แล้วเดี๋ยวตื่นมา ตื่นมามารู้สึกตัวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย มาแบบก่อนนอนเรามีแล้ว แต่ตื่นนอนอาจจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้
ตื่นนอนไม่มีค่ะเพราะว่ามัน
อ่า
มันเป็นมันไม่ธรรมชาติมันเป็นเสียงนาฬิกาปลุก
อ่ารู้แล้วแต่ถ้าหากเราเคยฝึกไว้บ่อยๆตอนตื่นนอนปั๊บ ความรู้สึกตัวก็มาเลย ความรู้สึกตัวมารู้รูปนอน อันนี้พูดถึงว่ามันมีได้นะแต่ถ้ามีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมารู้สึก ในทุกข์ก่อนก็ได้ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อน หรือว่าฝันไปหรือเปล่า อาจจะไปเอาเรื่องฝันมา ก่อนก็ได้นะ แล้วแต่มัน
ค่ะ
อารมณ์ที่เป็นปัจจุบันตรงนั้นรู้ได้ หรืออาจจะ ไปห้องน้ำใจไปก็ได้ก็ไปเรียนรู้ตรงนั้น มีทุกข์ที่จะต้องไป อันนี้บอกให้รู้เฉยๆนะไม่ใช่เดี๋ยวต่อไปนั้นต้องรู้ทุกเรื่องเนี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะแล้วแต่มัน
อ๋อไม่ค่ะมันเป็นไปไม่ได้เลย
เออแล้วแต่มันรู้นะอ่า แล้วแต่มันรู้ไม่แต่แล้วแต่เราให้มันรู้ อ่า ก็แล้วแต่มันจะรู้ได้นะ ก็กลับมาที่ปัจจุบันรู้สึกตัวตรงนั้นนะแล้วแต่มันรู้ นะ แล้วตื่นนอนไม่เห็นทุกข์ใช่ไหมหรือมีแต่ไม่
มีค่ะมี
ใจที่ไปมีไหม ใจที่ไปห้องน้ำ
มีคือ
อย่าง
คือมันเมื่อเช้าค่อนข้างจะอัตโนมัติแบบว่ามันเคยชินมันไม่มันไม่ค่อยรู้
อ่า อ่า มันอัตโนมัติแบบเคยชินก็ได้
อ่าฮะเคยชิน
อัตโนมัติแบบ ความรู้สึกตัวมาแบบอัตโนมัติก็ได้ที่เราฝึกเอาไว้
อ๋อตอน
อ่า
มันมาตอนก่อนนอนมันไม่ได้มาตอนตื่น
นั่นแหละตอนนั้นแหละแล้วแล้วที่อาตมาบอกว่าตื่นนอนอาจจะมารู้สึกตัวเลยก็ได้ มันเหมือนกับพักไปตอนหลับ รักษาภวังค์อยู่ไงพอขึ้นภวังค์ ขึ้นจากภวังค์มาขึ้นวิถีก็สามารถมารู้สึกตัวได้เลย
ไม่มันมาที่รีบค่ะ
อ่าแต่ถ้ารีบไม่ได้หรอกมันก็ไปก่อน ก็เรียนรู้ไว้ที่รีบที่ไปไหนอ่ะไปไหนรีบไปแก้ทุกข์ อ่าก็เรียนรู้ตรงนั้น แล้วเมื่อกี้โยมอ้อว่าไงนะแต่มาฟังไม่ถนัดละ
อะไรนะคะ เรื่องอะไร ลืมเรื่องอะไรเผื่อจะนึกได้
อ๋อการเกิดเป็นมนุษย์เหรอ ก็ได้จากอัตภาพร่างกายยาวาหนาคืบฟ้างตอบความทั้งจิตใจ
อ่า
นะแต่ได้มาไงอ่ะ ได้ด้วยความทำบุญให้ทานรักษาศีลฟังธรรมเจริญภาวนาทั้งนี้แหละ แล้วก็ปรารถนาปรารถนาความเกิดแก่เจ็บตายเป็นวัฏฏะนะ แล้วก็ปรารถนาอย่างอื่นก็ได้อีกนะได้ด้วยความปรารถนานั่นแหละแล้วทำบุญแล้วก็ปรารถนา แต่ของโยมไม่ได้ปรารถนาอย่างนั้นนี่ปรารถนาอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องเกิดต้องเกิดไง เรียกว่าวิวัฏฏะคามิกุศลทำบุญทุกครั้งอ่ะ นั่นนะ ตุตินังวัตเมธานังอาสวัคยาวหังนิพพานปัจจโยโหตุนั่นแหละเนี่ยเป็นวิวัฏฏะคามิกุศล ทำบุญเพื่อออกจากวัฏฏะ เนี่ยปรารถนา เพื่อจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวง และจะพ้นได้ไหมด้วยความปรารถนา
ต้องมีความเพียร
มันพ้นไม่ได้หรอก แต่ตั้งความปรารถนาไว้แล้วก็ทำตามความปรารถนา ถ้าทำการพ้นจากทุกข์ก็ต้องเจริญสติปัฏฐานเจริญวิปัสสนาไง ใช่ไหม ปรารถนาเป็นคล้ายๆมันเป็นจุดหมายหรือว่าเป้าหมายในการเดินทางนะเราทำบุญแล้วเราจะไปตรงนู้นนะฮะ และทำไมจึงปรารถนาไม่ผุดไม่เกิด นะ ที่พระเจ้าบอกว่าทุกขาชาติปุณณปุณังเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ ใช่ไหมฮะ ทุกข์ตั้งแต่เกิดนะชาติปีทุกขาใช่ไหม เกิดก็เป็นทุกข์ไง แก่ก็เป็นทุกข์เจ็บก็เป็นทุกข์ เดี๋ยวก่อนจะตายก็ยังทุกข์อีก ตายไม่น่าทุกข์กันนะ แต่ถ้าตายแล้วไม่ทุกข์หรอก แต่ก่อนตายเนี่ยเนี่ย มันขึ้นอยู่ที่บุญกุศลที่เราฝึกฝนอบรมไว้ แล้วก็การเจริญสติปัฏฐานเจริญวิปัสสนานี่แหละ ก่อนตาย เอาก่อนหลับก่อนนอนก่อนก็แล้วกันฝึกไว้ก่อน ฝึกก่อนตาย ก่อนหลับก่อนนอนก็เจริญสติปัฏฐานอย่างเงี้ยบ่อยๆแต่ถ้าตายไปตอนนั้น ก็อาจจะไปเกิดใหม่ เกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาอะไรว่าไป นะ พอเราปรารถนาที่จะพ้นจากทุกข์ทั้งปวงแต่มันยังไปไม่ถึงหรอกนะมันก็ไปอยู่แถวสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่ง นะจะไปชั้นไหนอ่ะตีตั๋วก่อนก็ได้ นะเจริญสติปัฏฐานเจริญวิปัสสนา นะ แล้วบุญกุศลตรงเนี้ย ที่เจริญสติปัฏฐานเจริญวิปัสสนาเนี่ยมันจุดหมายปลายทางคือความพ้นจากทุกข์ทั้งปวง แต่มันยังไม่พ้นมันก็ต้องเกิดอีกอ่ะ สมมุติเกิดเป็นเทพธิดา สมมุติเกิดเป็นเทพบุตร เจริญสติปัฏฐานต่อได้เลยพอจุติก็ปฏิสนธิแล้ว เห็นไหม ท่านบอกว่าอายุประมาณสิบห้าสิบหกนั่นแหละโตเป็นหนุ่มเป็นสาวเลย เจริญสติปัฏฐานได้เลย เหมือนกับชีวิตปัจจุบันอย่างเงี้ยพอเราตื่นนอนปั๊บเราก็เจริญได้เลย เอาเอาเอาแบบนี้นะเนี่ย ท่านในพระสูตรท่านบอกว่าเหมือนหลับแล้วตื่นขึ้น เห็นไหม เนี่ยพระสูตรนะจุติแล้วปฏิสนธิเหมือนหลับแล้วตื่นขึ้น พอตื่นขึ้นมาเอาเราไปทำอะไรมาวะเนี่ย เกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาอ๋อเราเคยทำบุญให้ทานรักษาศีลฟังธรรมเจริญภาวนาตรงนี้มาแล้ว เนี่ยเพราะบุญกุศลที่เราได้ทำไว้แล้ว เห็นไหม แต่ถ้าเป็นหลักของอภิธรรมจุติปั๊บปฏิสนธิทันทีไม่มีระหว่างขั้น เกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาเจริญสติปัฏฐานต่อ ต่อได้เลย โยมมาต่อได้ไหม เนี่ยเหมือนกับเราตื่นมาปั๊บก็เจริญสติปัฏฐานได้เลยอย่างนี้แหละ
ถ้าฝึกไว้มันก็คงได้
เนี่ย เออก็ปัจจุบันเราก็ฝึกไว้อย่างนี้ไง
ค่ะ
ฝึกให้เกิดความคุ้นเคยชำนาญตื่นปั๊บก็เจริญสติปัฏฐานได้เลยรู้สึกตัวได้เลย เนี่ยนะ ก็ไม่ยากหรอกเนี่ยแต่มาว่า เนี่ยฝึกไว้จนคุ้นเคยชำนาญปุ๊บไปเลย นะเจริญสติปัฏฐานได้เลย เห็นไหม เพราะนั้นต้องฝึก สติปัฏฐานในการทำอะไรทุกอย่างตรงนี้ไงฝึกสติในการทำอะไรทุกอย่าง เห็นไหมของโยมอ้อก็อย่าลืมสตังค์ด้วยก็แล้วกัน <laughs> เอาสติด้วยสตังค์ด้วย
ตังค์นี่ขาดมือก็ไม่รู้จะใช้ยังไงแล้ว
เออแต่สติเนี่ยมันต้องมีอยู่ ต้องเจริญบ่อยๆไงต้องฝึกบ่อยๆให้เป็นแบบ อัตโนมัติเหมือนขับรถนั่นแหละ ที่เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกคันเร่งอะไรนั่นแหละอัตโนมัติแบบนั้นเลย แต่ตรงที่ทำอยู่ประจำเนี่ยไม่รู้มีสติหรือเปล่า มีไหมเอ่ยมีไหมอ่ ถ้าคนเคยฝึกไว้ก็จะมีได้แต่ถ้าคนไม่เคยฝึกสติไว้มีไม่ได้หรอกมันเป็นความเคยชิน
แต่บางทีก็มีเออก็มีสติหลุดบ้างเหมือนกันแล้วเดี๋ยวก็กลับมาอย่างเมื่อเช้าอ่ะก็จะเลยทางเข้าซ้ายมือแต่พอดีนึกขึ้นทันไง
เป็นนะ เออ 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 อืมทำไมถึงขับทุกวันทำไมถึงเลยเนาะ
ค่ะ
เป็นเพราะอะไร
มันจะเลยเหมือนเหมือนใจเราไม่ได้คิดตรงนั้นไง
เออใจไปไหน
พอพอ พอจะถึงจริงๆอ้าวนึกได้นี่ก็เลยเลี้ยวเลย
เออนั่นแหละ ตรงที่นึกขึ้นได้ตรงนี้สติมาแล้ว
นึกขึ้นได้โดยฉับพลันน่ะ
เออ
เร็ว
ก็ก็นี่นะก็ฝึกสติอย่างนี้แหละนะฮะ แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนไม่เคยฝึกเลยอาจจะไปเลยไหนไปแล้วเนอะนะ
บางทีวิ่งยังเลยศูนย์เราไปเลยเวลาขากลับอะ
เออ นั่นแหละแบบนั้นแหละเนี่ย
พอไปเจอร้านขายยาขาย พืชผักผลไม้เอา
อ่า อ่า
จำได้ว่านี่เราเลยมาแล้วก็หันตัวกลับ
น่เนี่ยเนี่ยสติเพิ่งมาอย่างนี้แหละ เนี่ยเนี่ยต้องฝึกเอาไว้อย่างเงี้ย อย่าอย่าให้เป็นแบบนั้นนานๆนะ
แต่ขับรถหลงประจำ
เออ โอ้ ก็อย่างเงี้ยต้องฝึกเอาไว้บ่อยๆเพราะเราไม่ได้ฝึกเอาไว้มันก็จะหลงลืมบ่อยๆเนี่ยถ้าฝึกสติไว้ไม่ลืมนะ เพราะสติเป็นตัวระลึกได้ นะ ที่บอกไว้ก่อนนั่นแหละนะส่วนสตังมีไม่มีกันแล้วแต่โยมนะ เออ
ไม่มีก็ไม่มีอะไรใช้
เออ
<laughs> จะซื้ออะไรก็ไม่ได้
อันนี้ก็ อันนี้แล้วแต่โยมนะจะมีไม่มีกันแล้วแต่โยมเพราะโยมต้องใช้อยู่แล้วแหละแต่ส่วนพระไม่ใช้อยู่แล้ว
ใช้เอาเอาแต่พอประมาณ
นะ เออ
แค่มีใช้พอประมาณ
ก็ ก็อย่างนั้นแหละ เออ นะ ทำเพื่อกำจัดมัจฉริยะ นะ แต่ไม่ทำก็ไม่ว่าอะไรให้เจริญสติปัฏฐานก็แล้วกันเพราะสติปัฏฐานนี่มันละพวกนี้หมดแหละ